ฮะ
อ่ะขณะที่งานเดียวกันเมื่อวานนี้นะฮะก็เจอคุณพ่อคุณแม่คุณพุฒกับคุณจุ๋ย
ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงใช่ไหม่
ใช ต้องบอกว่าตอนเมื่อวานนี้นะฮะอุ้มท้องลูกชายคนแรกวัย 5 เดือนนะฮะมาออกงานเป็นครั้งแรกคือเขาไม่เคยออกงานมาก่อน
ออกงานเลย
พร้อมกับเปิดใจด้วยนะ บอกว่าตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนมาก เปลี่ยนพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ
ต้องระวังหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นการทำอิกซี่ที่ไม่ได้มาจากวิธีธรรมชาติ โดยเฉพาะเขาบอกว่าช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ ทั้งการเดินการนั่งการเข้าครัวทำอาหารนะครับ คือเขาบอกว่าทำเองไม่ได้เหมือนแบบว่า คือมันเหม็นกระเทียมอะเรื่องอาหารเนี่ยคือจุ๋ยทำไม่ได้เลย
คือจุ๋ยไม่สามารถทำอาหารเองได้
เพราะเหม็นกระเทียมหนักมาก
เพราะมันบอกว่าตอนนั้นอะคือเหมือนก็อาการคนแพ้ท้องแหละก็คือเหม็นกระเทียม่หนักมากนะฮะเขาบอกว่าโชคดีนะที่ไม่เหม็นขี้หน้าสามี
ใช โชคดี ที่
ไม่เหม็นหน้าสามีอะไรอย่างนี้
โชคดีไป ไม่เหม็นหน้าสามีโชคดีนะอันนี้ ส่วนอาการแพ้ท้องอื่นๆนะครับ ก็มีแพ้ท้องหนักมาก แต่ตอนนี้หายแล้วก็เลยออกงานได้ จุ๋ยก็เผยนะครับว่าวินาทีแรกที่รู้ว่าน้องมาเนี่ยหลังรอคอยมานานกว่า 3 ปีเนี่ยเสียน้ำตาเลยทีเดียวนะ แต่เสียน้ำตาด้วยความดีใจ แล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับ
อืม
ตอนนั้นอารมณ์มันเต็มไปหมดเลย ขณะที่พุฒเองเนี่ยจากเป็นคนที่ร้องไห้ยากนะ พอรู้ข่าวปุ๊บน้ำตาไหลเหมือนกัน เพราะว่าเหตุผลที่ทั้งสองคนตัดสินใจแต่งงานกันก็เพราะว่าอยากจะมีลูก
อืม
แต่ก็เพิ่งมารู้ตัวว่าเป็นคนมีลูกยากก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการปรึกษาคุณหมอมาหลายครั้ง แล้วก็ยอมรับว่าผิดหวังมาหลายครั้งเหมือนกันจนรู้สึกท้อไปบ้าง แต่ครั้งนี้โชคดีนะครับที่ใส่ครั้งแรกแล้วติดเลยกับวิธีอิกซี่นี่แหละ เพราะว่าจุ๋ยเนี่ยบำรุงร่างกายมาเป็นอย่างดีเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้ว
อืม
ส่วนเรื่องเพศที่ได้ลูกชายเนี่ยจุ๋ยบอกไม่ได้เลือกนะ เพราะว่าตัวอ่อนเนี่ยมีน้อยมากไม่มีสิทธิ์เลือก แต่ก็ดีใจที่ได้ลูกชายมาเป็นคนแรกถูกใจพ่อพุฒสุดๆนะครับ จุ๋ยบอกว่าพุฒเนี่ยก็ดูแลดีมาก อยากได้อะไรอยากกินอะไรหาให้หมดเลย ส่วนกำหนดคลอด ตอนนี้คุณหมอคาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะ หรือว่าไม่ก็ต้นธันวาคมต้องลุ้นอีกทีว่าเขาจะมาก่อนหรือว่ามาหลัง เรื่องชื่อก็ยังไม่ได้คิดด้วย เพราะว่าแบบเขาเชื่อเรื่องสายมูก็ต้องรอดูวันคลอดก่อนแล้วค่อยตั้งชื่อ
อืม
ส่วนชื่อเล่นตอนนี้เรียกว่าน้องพีเจไปก่อน มาจากพุฒจุ๋ยตัวย่อพ่อกับแม่พุฒจุ๋ยนะฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งคู่กันหน่อยฮะ
พุฒจุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไปพอสมควรคือต้องระวังอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะคะแต่ว่าโชคดีที่ช่วงนี้คือหายแพ้แล้วเลยแบบพอออกงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกแรกตอนที่แบบน้องมาแล้วแบบ หลังจากพยายาม
เออก็มีแบบเสียน้ำตานะมีความดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นทุกอย่างละคนกันไปหมดเลยอะค่ะคุณพ่อนี่คือจริงๆร้องไห้ยากมากเลยนะแต่แบบน้ำตาคลอนักร้องนำเลย
ที่เราตัดสินใจตอนนั้นที่แต่งงานกันเนาะก็คือเราก็อยากจะมีน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราเป็นคู่ที่มีลูกยากไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังพยายามกันอยู่พอสุดท้ายเราได้เป็นแบบเป็นน้องมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็โหดีใจมากๆดีใจสุดๆเลยครับน้ำตาไหลครับ
อ๋อโหยเก็บนานมากค่ะหลายครั้งมากๆค่ะแล้วก็ไม่ใช่แบบได้ทุกเดือนนะคะคือร่างกายจุ๋ยมันจะเป็นเหมือนแบบต้องเว้นนะคะแบบเว้น2 เดือนอาจจะไม่ได้เห็นเลยอะไรเงี้ยค่ะก็กว่าจะได้มาแต่ว่าโชคดีที่ใส่ครั้งแรกอะติดเลย เพราะว่าเหมือนเราแบบบำรุงทุกอย่างมาอย่างดีแล้วก็แบบไม่ใจร้อนและหลังๆคือเราไม่ใจร้อนเอาให้แบบชัวร์จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเลือกเพศมาเลยด้วยไหมคะ
ไม่ได้เลือกค่ะเพราะว่า ตัวอ่อนเราที่ได้อะน้อยมากคือไม่มีสิทธิ์เลือก ค่ะ
เอาที่แข็งแรงที่สุดอะไรก็ได้
ใช่แล้วเขาก็มาเป็นแบบเหมือนคนแรกคือคนนี้เลยจริงๆ
สมใจมากสมใจมากครับก็คือตอนแรกก็คือใจอยากได้ลูกชายแล้วก็พอตอนหลังพอเริ่มมียากปุ๊บเราก็บอก จะผู้ชายก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้ขอแค่แบบเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy แล้วแล้วก็มาเป็นคนแรกเป็นผู้ชายปุ๊บก็แบบโหดีใจสุดๆเลยครับ
จุ๋ยยังไม่ได้วางเลยเพราะว่าเป็นเพศไหนเราก็รักอะค่ะแล้วพอยิ่งรู้ว่าตัวเองมียากเนี่ย การเลือกมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง <laughs> ดังนั้นก็คือเอาจริงๆแล้วอะจุ๋ยว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของแบบฟ้าลิขิตมาว่าคือก็ต้องเป็นแบบเพศชายก็ดีอะอยากให้สูงข่าวสูงยาวเข่าดีเหมือนคุณพ่อ ช่วงอาการแพ้ท้องมันก็จะลำบากในการแบบกินการอยู่นอนก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาเจียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอามาครบทุกอย่างที่ตามทฤษฎีใน Google ยังพอทานน้ำเปล่าได้ยังแบบโยเกิร์ตได้บ้างผลไม้ได้บ้างแต่พวกอาหารคาวจะเหม็นมากกระเทียมเหม็นห้องครัวที่เป็นห้องที่รักที่สุดเข้าไม่ได้
โอ้ยนี่ไงว่าแล้วต้องมีคำถามนี้แน่ๆ
ทดสอบ หอมทุกคืนว่าแบบเหม็นยังเหม็นหรือยัง ไม่เหม็นไม่เหม็น
เรียกเขาจะเรียกที่รักมานี่สิขอหอมหน่อย โอเคยังไม่เหม็นสามีได้ผ่าน
แอบลุ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ลุ้นผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าก็มีแบบ พี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เขาแบบมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าแบบว่าเฮ้ยมีแบบมีคุณแม่ฮอร์โมนเปลี่ยนมีแบบ มี อารมณ์สวิงบ้างไหมมีเหม็นสามีบ้างหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่มีนะเหม็นสามีไม่มีครับ
แพ้อยู่เต็มๆน่าจะประมาณ2 เดือนนิดๆค่ะ ปลายปีค่ะช่วงแบบคุณหมอก็ให้ timing ไว้แบบประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวา ยังค่ะเพราะว่าชื่อก็ต้องตามวันยังไม่มีอะไรไปเลือกเลยแม่ คือพยายามหาแต่ว่าก็คือมีเหมือนแบบถูกใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะตรงวันที่น้องมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันจะมีชื่อมงคลสำหรับวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยนึกออกปะดังนั้นแม่ก็เลยแบบรอใกล้ๆเลยแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยชื่อเล่นน่ะตอนแรกก็แบบเหมือนมีคิดไว้อะไรเงี้ยแต่คุณพ่อเขาไม่ชอบเลยอะไรที่เป็นแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบ
เรียกพีเจตอนนี้เรียกพีเจอยู่
แล้วทุกคนน่ะก็เรียกพีเจหมดเลยก็เลยแบบเอ๊ะหรือชื่อนี้ดีอะไรเงี้ยก็เข้ากับผู้ชายดีแล้วแบบเหมือนแบบมีเหมือนคอมเมนต์บอกว่าเอ้ย
ครับ
พีเจก็ดีนะ ค่ะ ก็ เห็นด้วยไหมลูก เดี๋ยวดูอักขระอีกทีคำนวณ
ยินดีด้วย5 เดือนก็ท้องก็โตแล้วนะเมื่อวานเห็นก็ทักทายเขาอยู่
ท้องใหญ่อยู่นะสมบูรณ์แน่ออกมาสมบูรณ์แน่คือพุฒดูแลดีมาก
น่ารักน่ารัก ไอ้พุฒเขาดีใจเขาอยากมีลูกอะเนาะ
ใช่ดูแลจุ๋ยดีมาก
พยายามกันมา3 ปีนะฮะสำเร็จแล้วก็ยินดี